สวัสดีค่ะทุกคน พักเบรกเด้อจ้าสิบนาที ก็เลยมาเฮ็ดคลิปลักเฮ็ดคลิปอีกก่อนอยู่ห้อง โอ้ย ตาคือมาแดงเนาะนี่เนาะไปโดนอีหยังเนาะนี่เนาะ ตาแดงเด้อพี่น้องเป็นอีหยังอ่ะ สองมือแล้ว เจ็บๆเคืองๆ เอายาหยอดตาใส่แล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้นเลย เบิ่งเด้อจ้าอันนั้นประเทศตึกไอไอมะเร็งเด้อจ้า ผู้ที่เป็นมะเร็งเด้อจ้า คนป่วยที่เป็นมะเร็งเด้อจ้า เขาเฮ็ดอยู่หันไอ้อันนะ เฮ็ดนานแล้วเด้สิเป็นปีแล้วเป็นปีกว่าๆแล้วยังบ่แล้วอยู่ ข้างๆเด้อจ้า จักห้องวูก็บ่รู้หั่นนะเดี๋ยวเขาก็สิรับพนักงานอีกอยู่หั่นนะผู้ใดสิมาอั่นสมัครพุ่นน่ะ <laughs> โอ้ย อยู่เมืองไทยก็ <laughs> บ่ต้องฟังแล้วจ้าเพราะว่าไอ้อัน อันอยู่ต่างประเทศอันนี้นะอันเขาสิเขาก็สิรับสมัครเบิดซุคนนั่นล่ะทั้งเฮ็ดความแผนกไอ้ความสะอาด ผู้ซอยพยาบาล พยาบาลหมอก็คงสิมีเบิดคือเหมือนตึกนี่เด้อจ้า ตึกเนี่ยมีแต่ผู้เฒ่าเด้อจ้านั่นแหละมีแต่ผู้เฒ่าส่วนมากสิเป็นผู้ป่วยผู้เฒ่าผู้สูงอายุนะคะ เด็กน้อยก็สิอยู่ข้างล่างเด้อจ้า มีมีมีบ่เยอะดอกเด็กน้อยนะ แต่ถ้าว่าเป็นเคสใหญ่ๆเขาก็สิส่งไปโรงพยาบาลใหญ่ๆเด้อจ้า อันมีหมู่เพิ่นอ่ะเพิ่นถามแหมเพิ่นบอกว่าอันเธอเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลน่ะ เธอบ่ย้านติว่าซั่นก็เลยว่าย้านอีหยังซะดอก อันย้านผีหลอกหันติว่าซั่นเพิ่นบ่ได้มาหลอกดอกเพิ่นบ่ได้มาหลอกดอกเด้อจ้านั่นแหละ ไอ้อันอันมาเฮ็ดแรกๆน่ะมันจะเหม็นเวลา จะเว้าให้ฟังเด้อจ้าอันตอนมาเฮ็ดแรกๆนะ อันกลับบ้าน เฮ็ดได้ยังบ่ถึงอาทิตย์กลับบ้านก็สังเกตอยู่ว่าเอ๊ะเหม็นอีหยังเหม็นอีหยังนั่งในรถก็เหม็นก็นึกว่าเจ้าของซื้อปลาแล้วลืมแล้วปลาอาจสิเน่าจั่งซี้ไปค้นรถตัวเองก็ เอ๊ะสะดอกมันก็บ่มีอีหยังเหม็น มันบ่มีอีหยังเน่านี่หว่าก็บ่ได้ลืมอีหยังนี่หว่าก็ว่าซั่น ก็เลยอั่น ก็เลยอั่นทำเป็นเว้าไปเว้าไปบอกว่า อ่า ถ้าสิตามมาน่ะ ก็ให้อันอันอันหวยแหน่ก็ว่าจั่งซั้นให้ lucky แหน่อันหวยอยู่ประเทศนี้เด้อจ้านั่นแหละลอตเตอรี่ประเทศนี้บ่ได้บ้านเฮาเด้อจ้า อ่าก็ให้จักห้าโตหกโตแหน่ถ้าบ่ไอ้แบบว่าไอ้นั่น โอ้ย อันนั้นนานสิซื้อเทื่อก็คงเพิ่นก็คงสิให้อยู่ละมั้งแต่แต่เวลาไปซื้อมันอาจสิไปไปซื้อบ่ บ่ถูกไอ้อันมื้อที่เพิ่นเอาให้มั้งก็บ่รู้คือกัน อันนี้ก็เว้าเฮาขำๆไปเนาะก็เลยแบบว่าไอ้อัน แปลว่าบ่ต้องซีเรียสจั่งซี้นะเฮาก็เว้าไปซั้นแหละพอหลังจากนั้นพอเว้าเสร็จแล้วก็ก็ก็เลยเว้าอีกว่าอย่าตามมาเถาะเพราะว่าอันเฮาอยู่คนละหม้องกันจั่งซี้ตามมาก็บ่มีอิหยังจั่งซี้นะ ก็เว้าไปจั่งซี้นะเป็นสัญชาตญาณความเชื่อของเฮาจั่งซี้พออีกจั่งพอเฮ็ดงานอีกสักพักหนึ่งก็หายเหม็นเองก็บ่เหม็นเดะล่ะก็นึกว่าก็นึกว่าอันรถเจ้าของเหม็นบ่หรือว่ามันอันไอ้อิหยังก็มันมันหนาวก็ร้อนเนาะนึกว่ามันสิแบบว่า อ่า เอ๊ะมันเป็นอับอีหยังบ่ไปเช็คแล้วมันก็บ่แม่นไปล้างแล้วมันก็มันก็บ่แม่นเด้อจ้าก็เลยว่าเว้าไปจั่งซั้นเด้อจ้า อันเว้าประสบการณ์ให้ฟังบัดนี้อันหมู่ก็เลยมาถามว่า อันเฮ็ดงานโรงพยาบาลเธอบ่ย้านติว่าซั่นบ่บ่ย้านเด้อจ้าเพราะว่ามีแต่ผู้เฒ่า อันถ้าเพิ่นเสียไปเฮาก็ หลังจากเพิ่นเสียไป เขาเอาไอ้ร่างพวกเพิ่นไปแล้วเฮาก็ไปเฮ็ดความสะอาดจั่งซี้ ก็เลยบอกว่าเพิ่นใจอีตนเฮาด้วยซ้ำเฮามาจากอันอยู่ไกลจั่งซี้เนาะเฮามาจากอันประเทศอื่นก็คงสิแบบว่าแต่อีตนเฮาซ้ำ เนาะ <laughs> ก็คิดไปเอาเพิ่นคงแต่อีตนเฮาซ้ำละแล้วผู้เฒ่าอยู่นี่เฮาก็บ่ได้คิดซะว่าเฮาบ่ได้มาทำร้ายเพิ่นเนาะเฮาก็มาเฮ็ดความสะอาดตามหน้าที่ของเฮามันก็เลยแบบว่าบ่ย้านเด้อจ้าบ่ย้านแล้วเพิ่นพวกเพิ่นก็บ่เป็นตาย้าน คิดว่าผู้เฒ่าอยู่เนี่ย อันผู้เฒ่าฝรั่งสิใจดีกว่าไอ้ อันผู้หนุ่มอยู่ นั่นแหละผู้เฒ่าสังเกตผู้เฒ่าสิมีเวลาเว้านำอันนั้นอันนี้จั่งซี้นะ ช้าๆจั่งซี้สิมีเวลาเว้ากับเฮาอยู่ไอ้สิคอยอธิบายคอยเว้านำเฮาจั่งซี้นะแต่ผู้หนุ่มเนี่ยเขาบ่มีเวลาดอกเขาต้องเฮ็ดงานจั่งซี้นะนั่นแหละเขาก็สิเว้าปั๊บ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 แล้วเขาก็ไปจั่งซี้นะผู้เฒ่าใจดีเด้อจ้าอยู่เนี่ยนะ นั่นแหละก็เลยแบบว่าบอกหมู่ไปว่าบ่ย้านว่าซั่น นั่นแหละมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเด้อจ้าเฮ็ดงานอยู่นี่เฮ็ดงานอยู่นี่ก็ดีอยู่เงินเดือนก็ดีอิหยังก็ดีเงินก็ดีอยู่เด้อจ้า นั่นแหละ ทุกอย่างดีไปเบิดนั่นแหละจักสิเว้าจั่งใด <laughs> จักสิเว้าก็ดีเนาะดี คิดว่า เฮา happy จั่งซี้นะเฮา happy ก็คิดถ้าเฮา happy ในงานนั้นก็แปลว่าทุกอย่างก็ดีเบิดจั่งซี้นะก็บ่มีเพื่อนร่วมงานก็โอเค เขาก็น่ารักกันเด้อจ้า พวกฝรั่งก็มีหมู่โปแลนด์มีหมู่อินเดียฟิลิปปินส์ก็มีเบิดเด้อจ้านั่นแหละทุกชาติ ขนาดเพิ่นกำลังสร้างอยู่เด้อจ้า นั่นแหละสั้นอันคลิปนี้ อันได้เวลาสิบนาทีก็เฮ็ดแค่แบบว่าไอ้ห้านาทีพอเด้อจ้าคลิป เดี๋ยวไอ้คลิปหน้าค่อยมาอัปเดตกันใหม่ค่อยมาเว้าเรื่องใหม่นั่นแหละเว้าเรื่องอัน อันว่าเฮาย้านบ่เฮ็ดงานอันโรงพยาบาลบ่ย้านเด้อจ้ากับข้าวก็แซ่บ <laughs> กับข้าวฝรั่งเด้อจ้านั่นแหละก็พอพอกินได้เพราะฉะนั้นพอกินได้ก็แซ่บกว่าอันร้านอาหาร หลายหม่องอยู่เด้อจ้า สละไปแล้วมาอัปเดตเว้าให้ฟังเว้าเรื่องราวให้ฟังเด้อจ้าเผอิญหมู่เพิ่นมาถามว่าอันย้านบ่ก็เลยบอกว่าบ่บ่ย้านเด้อจ้าสบายสบายมากเลย แล้วผู้เฒ่าฝรั่งพวกเพิ่นน่ารักกันเด้อจ้า ไปแล้ว สวัสดีค่ะ